ขวัญอุษามณีเผยอีก 5 ปีจะออกวงการ หลังจบดราม่าส่งคำเตือนให้อดีตแม่บ้าน ขวัญอุษามณีให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวชีวิตส่วนตัวและความรักว่า ขวัญนั้นใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง เพื่อพนักงานเพื่อญาติพี่น้องคนข้างหลังทำให้เด็กรุ่นใหม่มีอะไรที่ดีขึ้น เพราะเราเป็นคนสาธารณะ เราสามารถสร้างตัวเราเองให้เป็นประโยชน์ได้ ภาพการมีครอบครัวที่วาดฝันไว้ หากถามว่าเป็นแบบไหน ขวัญตอบว่าอยากให้มีครึ่งหนึ่งเหมือนคุณพ่อ ถ้ามีครอบครัว วันหนึ่งขวัญแต่งงานขวัญจะไม่หย่าถึงเขาจะหย่ากับขวัญ ขวัญก็จะไม่หย่า เพราะขวัญจะไม่ยอมเป็นแม่ม่ายแน่นอน คนนั้นต้องเป็นคนที่ขวัญมั่นใจแล้วว่าจะเป็นคู่ชีวิต ส่วนทางเรื่องข่าวดราม่ากับแม่บ้าน ขวัญตอบว่าไม่ใช่ข่าวแรกที่เข้ามาในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเจอมาหมดแล้ว เพียงแต่วันนี้จะไม่ขอต่อยอดอะไรเท่านั้นเอง ส่วนน้องเขาพูดเกินจริงไปมากๆ ถามว่าจะเอาเรื่องไหมขวัญคงไม่อยากไปมีเรื่องกับเด็กหรอกค่ะ เราใจดีที่สุดแล้ว ยอมจบทุกอย่าง พร้อมสุดท้ายขวัญได้บอกว่าอยากให้สื่อนั้นมีวิจารณญาณในการสื่อด้วย อย่าพยายามจับอะไรมาชนกันฝั่งนั้นทีฝั่งนี้ที ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วและตัวเองก็อยากจะจบ